สนุกนี่มานานแล้วแต่ทำไมมันรู้สึกแปลกๆนี่วันฮาโลวีนหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ตกแต่งอย่างนี้ช่าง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 แล้วเข้าไปเล่นเถอะ ถึงแม้ประตูมันจะปิดก็ตาม ไปนะครับไม่มีที่จอดรถด้วย เราต้องเข้าไปในสวนสนุกนี้เพื่อหาทางออกจะระแวงทำไมนี่มันวันฮาโลวีน ทุกคนคิดว่าเพื่อนพวกเราแปลกไหม นี่วันคือวันฮาโลวีนแล้วนะเฮ้ย อืม ไปนะครับ นี่มันอะไรเนี่ย สงสัยน่าจะเป็นสระ สระลาวา อึ๊บ นะครับ ฮึบ ฮึบ ตรงนี้น่าจะไปไม่ได้นะครับมันทางตัน ไปแล้ว โอ้โห ไปกันไปกันนะครับ เนี่ยทำไมตัวผมผอมรู้ไหมทุกคนเพราะผมไปลดความอ้วนมา ฮึบไปนะครับอือหือ ข้างล่างมีปลากที่แบบอยากจะงับขย่ำตัวของพวกเราจนตายล้อเล่น อือหืออันนี้ฟันอะไรเนี่ยอันนี้เขาน่าจะแต่งคอสเพย์แบบ ทาสีให้มันเหมือนเหมือนหรือเปล่า ไว้ เขาน่าจะทาสีมันเหมือนเหมือนมากกว่านะครับทุกคน ฮึบ แต่ผมได้ยินว่าใน ในสวนสนุกแห่งนี้นั้นมีข่าวนะครับฆาตกรโรคจิตได้ฆ่าเด็กจนตายแบบไปเป็นแบบห้าสิบศพ โอ้โห ที่จริงมันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย แหวะ ผมกายะผมยะถูกย่าง ถูกย่าง ผมโดนย่าง แหวะ หัวนึกว่ามันดับแล้วแอะ แต่ตรงนี้เราต้องรอนะครับหมู่ดาว แหวะ บุด แหวะ
พระเอกเอามืออีกข้างค้ำไว้คัด
เฮ้ย หาย
เขาไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้ไข่แดงเลยเอาตัวล็อกเกอร์โชว์ถ้ามายุ่งกับลีน่าอีกเจ็บตัวแน่ข้าเห็นแบบนั้นก็ไม่กล้ายุ่งกับลีน่าอีกเลย
หายละ อืม หายละ เดี๋ยว
เธอถามพระเอกว่าเกิดอะไรขึ้น พระเอกบอกว่าแค่ทำให้ข้าไม่ยุ่งกับเธอ มืออีกข้างก็ดิ้นไม่หยุด
ฮึบฮึบฮึบอืม
เต็มตัว
ไว้
เขารีบเอาล็อกเกอร์หนีออกมาไข่แดงบอกพระเอกว่าเขาเป็นปรสิตเหมือนกับฉันแต่คนละสายพันธุ์
ฮึบ อืม
ต้องการตัวไข่แดงเพื่อไปเป็นพลังงานของแมทริกราชนีของพวกมัน
ฮึบ แหละ
ซึ่งตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ นีน่านั่งรอพระเอกไม่ยอมไปไหน
ตายนะครับแตก ฉันจะต้องออกจากสวนสนุกสุดเฮี้ยนให้ได้
เขามาเล่นงานพระเอก
ฮึบ อื้อหือ
เข้าไปแทงคอมันมันตายไป
ทำไมมันยากจังอ่ะทุกคนดูดิ
ตามมาที่นี่
เออ
หนีออกมาทันทีเขากลับมาขึ้นรถไฟอีกครั้ง
ผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้
ทำให้มิเชลออกมาไม่ทัน
ตัวตัวผอมเนี่ยทำไมมันยังไม่ดีเลยไม่อยากตัวอ้วนตัวผอมนี่ดีที่สุดแล้ว
พอเข้ามาในห้อง ชายใส่แว่นก็ออกมาจาก
ทำไมต้องมาเป็นอย่างนี
พูดว่าแกต้อ้งไปกับพวกเราพระเอกบอกให้มัน
ทำไม ตัวอ้วนเขาออกจะหนักแล้วก็ทำให้ท่อเนี่ย
ตอนนี้ชายใส่ แดงไม่ได้
พังทลาย
พระเอกใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วไข่แดงต้องการเติมพลังงานก่อนถึงสู้กับมันได้พระเอกรู้แบบนั้นรีบก้ระโดดหน้าต่างหนีทันที
อันนี้มืออะไรเนี่ยมืออิดเหรอ โอ โหรีบไปกันเร็วครับรีบไปรีบไปเออ
เขาตกลงมากระแทกกำแพงจนสลบไป ไข่แดงรีบหนีลง
เราค่อยๆไปนะครับ เพราะไอ้เจ้ามือตัวนี้มันสามารถจับเราได้ทั้งเป็นเลยนะครับ จะผ่านแล้ว ฮึบ ฮึบว้าย
พระเอกจับเด็กแมวมาแทนทันที
ฮึบ โคตรยากครับ
แต่ชายใส่แว่น ทำให้ทั้งสอง
ฮึบ
เขาพอพระเอก
ฮึบ
ตำรวจเลยจับมันตัวไข่แดง
ฮึบ ฮึบ
จับปากสาวสวยขึ้นมา
ฮึบ
พระเอกมาหา
ชื่อผ่าน ไปทางไหนต่อครับตรงนี้ครับ เพื่อนนายจะกอดทำไม เราจะไปเล่นสวนสนุกกันอีกรอบหนึ่ง ฮึบ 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 อึ๊บ ฮึบ ฮึบโอ้โหเพื่อน โอ้เพื่อนตก ฮึบ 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 ฮึบผ่านแล้ว มาแล้วตรงนี้ โว้ รถไฟกันนะครับ ตรงนี้น่าจะยาก ไปทางนี้นะครับ ฮึบ ฮึบ อึ๊บ ฮึบ ฮึบ ชึบ ชึบ โอ้ยระวังด้วยนะครับตรงนี้ โรงงานอย่างนี้ทำไมมันใหญ่จังเลย อึ๊บ อืม โอ้ ฮึบ แบะ
มาทดลองอยู่ ทั้งสองออกมาคุยกัน
อืม
เธอเล่าว่าก่อนที่เธอจะมาศึกษาเรื่องนี้พ่อของเธอก็มีความที่เศษของที่พระเอกเห็นใน
ฮึบ ฮึบ
ตอนยังถามแม่
ฮึบ ฮึบ เกือบโดนเลื่อยตูดตายบ้า รีบขึ้นไปกันเร็ว
ที่เคยอาศัยอยู่ในร่างกาย
ฮึบ
สาวสวยเธอมอบเครื่อง
ฮึบ ฮึบ
พระเอกเข้ามาข้างใน
อึ๊บ อะจุ๊บอะจุ๊บ
ขอโทษเธอที่ทำให้เป็นห่วงพระเอกบอกไข่แดงว่าถ้าควบคุมฉันโดยไม่รับอนุญาตนายต้องโดนช็อตจากเครื่องนี้ตกลงไหมมิเชลกับพวกก็ตามมาถึงที่นี่แล้ว
อืม ฮึบ ฮึบ โอเค
บุกเข้ามาข้างในจัดการนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดสาวสวยเพิ่งรู้ตัว
เราต้องขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์ชิ้นนั้นนะ ชิ้นนั้นเลยเหรอ
พวกมันเข้ามาจัดการสาวสวยแต่ทำอะไรเธอไม่ได้
นายเป็นเด็กนะ นายเรียกฉันว่าชิ้นนั้นได้ไง
การต่อสู้พอตัวพระเอกจับไข่แดงมาใส่หน้าอก เหมือนเดิมทำให้ตัวหัวหน้าเริ่มหายไป
ฮะ
ระหว่างนั้นเองมิเชลเข้ามาในการทั้งสอง
ว้าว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 
พระเอกพยายามเข้าไปสู้
ไม่
จับเธอมัดเอาไว้
อย่าฆ่าฉัน
เธอเห็นแบบนั้นรีบเอาสายไฟมารัดคอมิเชลและเปิดเครื่อง
อย่า ไอ้นี่ไงฆาตกรโรคจิตไอ้ฆาตกรโรคจิตอย่าตามฉัน
ทำให้ไฟฟ้าช็อตเธอจนสลบไป ทั้งสาวสวยกำลังสู้กับพวกมันอยู่
ฉันยิ่งผอมๆอยู่ฉันไม่อยากอ้วน
แต่เธอพลาดท่าตกลงมาจากคาน
อึ๊บ
พระเอกเข้ามาช่วยได้ทันแล้วดึงเสื้อมันออกก็พบปรสิตอยู่บนอกพอดีเขาเดินเข้าไปใกล้ๆมันปล่อยไข่แดงไปกินปรสิตทันทีจนมันตายไป
ขึ้น อืม ฮึบ ฮึบ
สแตมเห็นมิเชลยังไม่ตายสนิท
ฮึบ
เขาเดินไปหาอาวุธมาฆ่าเธอ
อ่ะ
เลือกปืนมาก็ใช้ไม่เป็น
อ่ะ
หันไปเห็นเก้าอี้เขาจับมาทุบเธอทันที
ฮึบ อืม
แถมทุบด้านนิ่มอีกแต่มิเชลดันฟื้นขึ้นมานีน่าจับถังดับเพลิงมาฆ่าเธอจนสลบไปอีกครั้ง
ฮึบฮึบ เอ้ย อืม
จากนั้นจับเธอมามัดเอาไว้พระเอกเดินเข้ามาเขามีอาการแปลกๆเพราะถูกไข่แดงควบคุมเต็มตัวที่ช็อตไฟฟ้าไม่สามารถทำอะไรได้สาวสวยรีบเอาปืนขึ้นมายิงแต่ไข่แดงจับไว้ทัน
ผ่านแล้วอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เขาหักกระบอกปืนขึ้นแล้วเข้าไปบีบคอเธอทั้งสองเห็นแบบนั้นพยายามเข้าไปช่วยผู้เรียกสติพระเอกให้กลับคืนมา
แหละ